You got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. I could look at you all day, watch the way them hips sway. Love your body so I pray, don't you dare take it away. Can't control what I say, lost my mind cause your frame. Hey girl, what's your name? Lit me up just like a flame. Body in motion, I feel the commotion. Beyond you like lotion, I'm honest and broken. I flow like the ocean, I feel you were chosen to fix me, I'm broken. My heart that you stolen, hey, stay with me, play with me, lay with me. Hate to see when you leave, chemistry feels like it's destiny. I just want you laying next to me, and I really don't want you to ever leave. On your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb.
ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Go Around บ่าวบ้านทุ่งนะครับเอ่อช่วงนี้ก็พบกัน Go Around Motorbike รีวิวนะครับ ซึ่งรถคันข้างหน้าผมก็คือ Xmax นะครับ ตัวแรงจากเรียกว่าไงเป็นเด็กช่างไฟแล้วกันนะครับผมอ่าขอต้อนรับเจ้าของรถอ่ะเชิญครับผมอ่าคุณตองนั่นเองนะครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณตองนี่ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นช่างไฟนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> อันนี้เป็นรถสไตล์เด็กช่าง
ใช่
อ่ะมาคุยกันก่อนว่ารถคันนี้เราทำอะไรกันไปบ้างดีกว่า อ่า เดิมๆเป็นสีอะไรครับ
เดิมๆเป็นสีแดงโรงงานครับคันนี้
เป็นแดงโรงงาน แดงแดงด้านๆใช่ไหม
ใช่ แดงด้าน
ตัวนี้เป็นรุ่นปีอะไรครับ
สองพันยี่สิบครับ
สองพันยี่สิบ นะ
ใช่
โอ้นี่ก็แต่งไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเรามารีวิวจากอ่าด้านหน้าก่อนแล้วกันนะ
ครับ
ด้านหน้าแล้วก็ไปข้างหลังแล้วกันชุดข้างหน้านี้ที่เห็นจะชัดคือชุดนี้เป็นคาร์บอน
ใช่
นี่ผมถามเป็นชิ้นได้ไหม ราคาเท่าไหร่
ราคาคร่าวๆได้ไหม
ได้ได้
ถ้าคาร์บอนอะเปลี่ยนมานานแล้ว
คือยกชุดมาเลยหรือว่าเปลี่ยนเป็นชิ้นครับ
ก็ยกชุดมาครับ
ชุดละ
ชุดนี้น่าจะอยู่ประมาณสามสี่พันมั้งครับถ้าจำไม่ผิดสี่ชิ้นนะครับ
สี่ชิ้นมีมีตรงไหนมั้งครับ
ก็ก็จะมี
ตรงนี้
มีมีแว่นตา
อ่าแว่น
มี ครอบครอบไม้
ครอบไม้เอ้ยไม่ครอบแฮนด์ครอบแฮนด์
ครอบแฮนด์มีครอบแฮนด์มีตัว
<laughs> อ่าครับผม
วาย มีฝาถัง
อ่าอนาคตนี่จะเติมจะเติมอีกไหม
เติมครับ เติมแน่ครับ
เติมนะโอเคครับผมนี่เป็นโหลดหน้าเท่าไหร่เนี่ย
หน้าสองนิ้วนิด
ตัวนี้เป็นชิวแต่งอ่าทรงนี้เขาเรียกอะไรนะทรง
ๆมาซี่
เออมาลอซี่นะครับตัวนี้
อันนี้เป็นชิวเดิมไปตัด
อ๋อ
มันมันมันได้ความแข็งหน่อย
นี่นี่เราส่งส่งตัดหรือตัดเองครับเนี่ย
อันนี้ให้เพื่อนตัดให้ครับ
อ๋อเฮ้ยเนียนเนียนใช้ได้สวย
เพื่อนที่อยู่ไฟฟ้ากันนี่แหละ
สวยสวย
ครับ
โอเคทีนี้เรามาไล่ดูระบบเบรกข้างบนนี้ยังเป็นปั๊มเดิมอยู่นะครับ
เป็นปั๊มเดิมครับ
ใช่ไหม อืมโอเคครับแล้วก็มีการไล่น็อตนะเล็กๆน้อยๆพองาม
ใช่
อนาคตเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนแน่นอน
<laughs> ตอนนี้ขอเก็บทุนก่อน
ใช่ของต้องมี
อ่ะโอเคครับผม อ่าด้านล่างนี้ผมอยากแนะนำมากนี่ ชุดแต่งนะครับก็คือ Xmax เนี่ยถ้าใครมีก็คือต้องมีปั๊มนะถึงจะรอตัวนี้เป็น
ใช่
Brembo C-Pod นะครับตัวนี้จัดมาเท่าไหร่เอ่ย
เออหน้าหลังพร้อมสายชุดล่างครับ อยู่ประมาณ
ครับ
หมื่นเก้าหน่อยๆครับ
อ๋อก็คือ
พร้อมติดตั้ง
พร้อมติดตั้งเลยนะครับผม
ใช่
แล้วก็มีการไล่น็อตนะนี่น็อตนคมเนาะ
น็อตนคมทั้งหมด
โอเคโหสวยอะมันดูสะอาดดีนะแล้วก็จานนี้ไปเบลิ่งมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ส่งไปลิงที่ร้านติมมาไล่ซิ่งครับ
อ๋อ
ราชบุรี
ชุดนี้เราจัดมาหน้าหลังเท่าไหร่ครับ
หน้าหลัง น่าจะพันหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่งพันบาท
คือเป็นคู่หรือว่าเป็นต่อจานครับหนึ่งพัน
คู่หนึ่งคู่หนึ่ง
อ๋อโอเคทีนี้ล้อล้อสวยมากเดี๋ยวต้องไปถ่ายฝั่งนี้
ค่าบิลลิ่ง
อ่า ล้อครับแน่นอนคือถ้าดูทรงจากทั่วไปนะของเดิมๆ Xmax จะไม่ใช่ทรงนี้
ใช่
ถูกต้องไหมครับ
เดิมๆจะมีก้านเป็นตัว Y เพิ่มมา
อ่าก็คืออันนี้เราซื้อมาเลยหรือว่าไปทำ
อันนี้ส่งไปส่งไปซับครับ
อ๋อส่งไปสับเท่าไหร่ครับในชุดนี้
คือผมทำผมต้องบอกก่อนผมทำมาสองรอบ ก็คือรอบแรกอะมันจะมีตัว
อ่าฮะ
Y ตรงนี้ผมตัดตัว
ครับผม
Y ทิ้ง
อ๋อก็คือรอบแรกเนี่ยยังไม่ได้ทำสีเอาไปกลึงก่อน
ยังไม่ได้ทำสีเป็นเป็นสีดำใช่ล้อเดิมเป็นสีดำเอาไปกลึงตัดตัดก้านทิ้งก่อน
อ๋อ ครับผม
ก็ตอนนั้นผมหมด ทำไปพันกว่าบาท
อืม
ครับแล้วแล้วรอบสองผมก็ส่งไปทำสีโครเมียม แล้วก็ตะไบตรงเนี้ยเป็นเป็นเป็นหลังเต้าใช่
หลังเตา เพราะว่าเพราะว่าของเดิมมันจะเป็นเป็นเหมือนเป็นขั้นนะตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีสันขึ้นมาใช่ไหมครับ
อ่ามันจะมีมัน ใช่มันจะมีสั่นขึ้นมา
เออนี่เขาแบบเรียบไปเลยนะ
อันนี้เป็น
แต่ล้อล้อสีสวยมากแล้วสีนี้ทำมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามพันสามครับ
สามพันสามอันนี้เขาเรียกสีอะไรโคมใช่ไหม
ใช่
สีโคมนะ
ใช่ ทองโครเมียม
เออทองโครเมียมเฮ้ยแต่สวยดูไกลๆนี่เหมือนล้ออลูมิเนียมเลยนะที่ว่าคู่เป็นหมื่นนะนะ
ใช่ใช่ ใช่
โอเคแต่สวยนะครับชุดนี้อืม
มันขึ้นดีครับ ผมชอบ
เออนี่ผมเห็นชุดสีดำสีดำสองชิ้นเนี่ยเราเอาไปทำหรือว่าเบิกใหม่ครับเนี่ย
เบิกศูนย์ครับ
เพราะว่าของของเดิมถ้าเป็นสีแดงมันจะเป็นเออเป็นดำด้านใช่ไหม
ของเดิมเป็นดำด้าน ใช่
ชิ้นนี้เบิกมาเท่าไหร่ครับ สองชิ้นเนี่ย
เออสี่ชิ้นสี่ชิ้นอยู่ประมาณพันแปด
พันแปดก็ราคาเบิกศูนย์
เบิกศูนย์เลย
อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ
อ่านี่เบิกศูนย์มาเลย
อันนี้คือมันเป็นแดงแบบยังไง
เป็นแดงสดมุกทอง
อ๋อเออใช่มันจะมีมุกๆหน่อยครับอันนี้เพื่อนๆนะครับดูตามแสงนะครับ
ถ้าถ้ามองตรง แดดอะครับมันจะออกเกือบส้มๆอะครับ
อ่าอ่า อ่าก็คือมันไม่ได้ออกแดงมันจะออกแบบผมก็บอกไม่ถูกออกส้มๆแดงๆอมๆกันแล้วก็มีทองเนี่ยครับมีเกล็ดทองเข้าไปด้วย โอเคต่อมาเอาแบบชัดๆก่อนนี่ทรงเบาะอ่านี่จะเป็นสไตล์แบบเบาะซิ่งนะ
ใช่เบาะซิง
ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะครับเพราะว่าเบาะมันจะเป็นแบบอ่าค่อนข้างจะเรียกว่ายังไงอะเตี้ยนะครับผู้หญิงก็จะขับได้ตัวนี้ของใครครับเอ่ย
ของมาโนดครับ
มาโนด
อ่า
เท่าไหร่ครับเบาะนี้ไปสับหรือว่าซื้อขาด
เบาะนี้ซื้อคาดมาครับเป็นโครงฉีด สามพันห้า
สามพันห้าวันนี้นะครับ มาโนดโอเค จัดต่อ ฝั่งนี้อ่าไหนๆก็มาถึงฝั่งแข้งแล้ว คันนี้ทำเครื่องไหม
คันนี้ไม่ได้ทำมีชามใบเดียวครับ
อ๋อชามใบเดียวไม่ได้ข้างโอเพนอะไรทั้งนั้น
ไม่ไม่
อ๋อโอเคครับผม <clears throat> ก็บริเวณตัว กองแล้วกันนะผมเรียกกองแล้วตรงนี้
อ่า
ก็มีการตกแต่งอะไรไปบ้างครับ
เอ่อ กองก็จะมีซื้อชุดนี้ครับเพิ่มมา ชุดนี้ก็สามตัวอยู่ที่น่าจะจำไม่ผิดน่าจะสามร้อยกว่าบาท
อ๋อตัวนี้คือมันใส่ยากไหม
ใส่ไม่ยากครับ
ก็คือ
ดันเข้าไปแล้วอยู่เลยใส่ง่ายมาก
อ๋อมันมันมีล็อกอะไรของมันอยู่ข้างในอยู่ใช่ไหม
เออข้างในมันจะเป็นลูกยางครับ
อืม
ข้างในมันเป็นเหมือนลูกยางพอเรากดเข้าไปปุ๊บลูกยางมันจะเบ่งแน่นเลย
ก็อยู่เลยอ๋อ โอเค
อยู่เลย
นะครับนี่ก็เก็บน็อตนะคมนะ
อ่าน็อตนคมนี่ไล่มาทีเดียวเลยทั้งคัน
สวยดีดู นี่รถนี่ลักษณะเหมือนจะจอดซะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
จอดครับ
<laughs> ทำไมมันใหม่กว่ารถผมยัง <laughs> อ่ะโอเคครับผมต่อมาเป็นแข้งแข้งตัวนี้เราทำสีเองหรือว่าไปสับหรือว่ายังไงครับ
ไปซับมาครับแข้งนี้
อ๋อนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้พันสองครับ
อ๋อ
เป็นงานของหนุ่มหนุ่มช็อปอยู่ที่กระทุ่มแบน
หนุ่มชอบ กระทุ่มแบนคือดังไหมครับ
ดัง
ก็ดังอยู่เนาะ
ตอนนี้ในเพจในเพจก็เขาก็โปรโมทเยอะนะ
อืมแต่ เออแต่งานงานเขาสีสวยมากเลยคือเงามากเลยเพื่อนๆก็คืออย่างเงี้ยมันดีอย่างนะผมผมแนะนำถ้าเพื่อนๆแบบสายที่แบบว่าเราไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะครับอย่างเงี้ยคือเวลาฝุ่นเกาะหรืออะไรเงี้ยมันเช็ดแล้วมันง่ายใช่ไหมเพราะว่ามันมันไม่ใช่ด้านอ่ะเออมันจะดูแลรักษาง่ายกว่า
ใช่ อ่า แล้วก็บางคนบอกว่าถ้าเปิดฝาครอบอ่ะแล้วฝุ่นมันจะเข้าไปที่ชามเยอะอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
ส่วนตัวผมนะผมใช้มาประมาณหนึ่งพันกิโล
ครับ อืมอืมอืม
ผมก็ไปทอดทอดเปิดมา
อ่าฮะ
ไม่มีฝุ่นเลย
อ๋อ
ใช้ รถคันนี้ผมวิ่งอยู่สามพันโล
ตอนนี้ใช่ไหม
ตอนนี้สามพันโล
<laughs> รถออกมากี่ปีละถึงปีไหม
รถออกมาตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีที่แล้วครับ
โอ้โห สายจอดจริง
เนี่ยตอนนี้สามพันโลแต่ว่าตอนเปลี่ยนนะผมจำได้ประมาณสองพัน
ๆอ่าฮะ
แล้วตอนนี้ผมใช้ประมาณสามพันล่าสุดเพิ่งเข้าศูนย์
ครับ
เช็คเช็คข้างในอะไรเงี้ยก็เปิดออกมากะว่าจะเป่าฝุ่นอะไรเงี้ย
อ่า อืมฝุ่นน้อยมาก
ฝุ่นไม่มีเลย
ก็คือชุดข้างเนี่ยชามใบเดียวคาดเคลื่อนอะไรเราไม่ได้ทำใช่ไหมครับ
ไม่ได้ทำเลยครับเดิมๆเลย
อืมโอเคอ่ะทีนี้ชัดๆอีกชิ้นหนึ่งอ่าตัวนี้เป็นแกสซี่ แกสซี่ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
เอ่อสี่พันเจ็ดครับ
สี่พันเจ็ด ตัวนี้เอ่อต้องถามว่าระดับเท่าไหร่ เท่าเท่าของเดิมไหม
สามสามสามห้า
สามสามห้าก็จะก็จะเตี้ยลงมานิดนึงนะครับเออแต่รถรถดูทรงแบบโอเคมากเลยนี่นี่อ่ะผมเห็นแอบนิดนึงเพื่อนๆบางคนอาจจะมองข้ามไปนะครับชิ้นนี้นี่นี่เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนี่ชิ้นนี้
ใช่ ใช่ กันสั้น
อ่าเป็นการสั่นในตัวแล้วก็เป็นการโคลนเพราะว่าของเดิม Xmax อ่ะตรงนี้มันจะมีช่องใช่ไหม มีช่องแล้วโคลนมันจะเข้าเข้าไปอุดอยู่ข้างในโครงนะครับเป็นเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่เพิ่งออก
ใช่
Xmax มานะสมควรมีตัวนี้นะผมแนะนำเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> อ่ะ
กันสั้นจริง
โอเคครับผม ทีนี้มาถึงไฟท้าย ไฟท้ายแน่นอนครับทรงมหานิยมเลยทรงนี้สโมก ตัวนี้สับหรือเอาไปเปลี่ยนหรือว่ายังไงมาครับ
ๆตัวนี้เอาไปสับมาครับสับมาที่ร้าน
อืม บอกราคาได้ไหมเอ่ย
ผมสับตอนแรกๆเลยอ่ะพันห้าร้อยบาท
อืม อ๋อช่วงช่วงช่วงนี้ก็
เพราะว่า
ช่วงนี้ราคาก็ยังอยู่เท่านี้ <laughs> เท่าที่ผมรู้มานะ
อ่ะ แต่ผมเห็นบางร้านคือราคาลงแล้วครับแต่คือว่าผมสับตอนไม่ไหม้เลยอะ
อ๋อ อืมแล้วเออผมถามหน่อยเราใส่สโมกแบบเนี้ยเวลาเราเบรกหรืออะไรกลางคืนนะชัดไหม
ชัด
ชัดปกติเนาะ
ที่ชัดเพราะว่าเราเห็นรถคนอื่นนะรถคนอื่นชัด
<laughs> โอเค
เราไม่เคยเห็นประจานรถตัวเอง
อ๋อเออใช่นะ
แต่ตามที่ขับตามคนอื่นครับผมว่ามันก็โอเคนะมันออกสีแดงโอเคดี
อ่าฮะ โอเคแต่แต่ผมว่ามัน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 ก็ตัดกันดีนะก็สวยอยู่ก็ดุดุเป็นแนวดุดุไปนะโอเคครับผมอ่ะโอเคต่อมาฝั่งนี้ก็จะของเล่นเยอะหน่อยนะครับเอาตรงไหนก่อนดีเอาท่อแล้วกันท่อตัวนี้เป็นงานของ
ใช่มันตัด ใช่ พี อาร์ ทู ครับ
เป็น พี อาร์ ทู นะครับใบนี้เท่าไหร่เอ่ย
ใบนี้ เก้าพันห้าร้อย ครับ
โอ้จะสวยมากเลยอะ ตอนนี้ยังเรทอยู่ราคานี้ไหมครับ
ก็ผมเห็นในตลาดก็น่าจะราคานี้แหละครับตอนนี้
อืม แต่สวยมากเลยนะผมชอบรถเขารถเขาสะอาดกว่ารถผม <laughs> โอเคทีนี้มาถึงจานจานนี้ก็คือที่ บอกผมไปชุดแรกแล้วว่าหน้าหลังมาด้วยกันใช่ไหมครับที่ว่าเอาไปสับมาหนึ่งหนึ่งพันบาท
ใช่ใช่ครับ เอาเอาจานเราไปทำเลย
อ๋อเอาไม่ไม่นี่ไม่ใช่งานสับใช่ไหมครับ
ไม่ใช่งานสับ
อ๋อโอเค
ผมผมส่งไปทำเลย
อ๋อข้างหลังนี่เราก็ทำการล็อกก้านเหมือนกันเนาะ
เลาะก้าน
โหแต่สีสวยมากโอ้สีสวยมากเลยครับ
ทำหลังเต้าเหมือนกันครับ
อืม โอเคทีนี้มาถึงตัวนี้เลยนี่รุ่นมหานิยม อันนี้ปั๊มเนี่ยที่เราได้มาที่ตองบอกผมว่าหมื่นเก้าถูกต้องไหม
ใช่
อ่าหมื่นเก้าเนี่ยเขาแถมตัวอันนี้มาให้ด้วยไหมอันนี้คือ
ไม่อันนี้ซื้อต่างหาก
อ๋ออันนี้คือมันคือ จุก
มันคือจุ๊กมันเป็นฝา ซี เอ็น ซี ครับ
อืมแค่ปิดไว้เฉยๆใช่ไหมครับอ๋อ
ปิดไว้เฉยๆคือคือเดิมอ่ะมันจะไม่มีฝาตัวนี้
อ่าอ่าอ่า
มันจะเป็นจุกจุกยางจุกจุกของ
จุกยาง
Brembo อ่ะของของ Brembo ใหม่แล้วอันนี้มันเป็น
อ่าครับผมครับผม อ่าฮะ
ซี เอ็น ซี ที่สามารถกดเข้าไปได้เลย
อืม
แค่นั้น
แล้วเท่าไหร่ตัวเนี้ยเล็กๆอย่างเงี้ยอยากรู้ราคามากเลย
คู่ละสี่ร้อยมั้งครับถ้าจำไม่ผิด
<laughs> ราคาไม่น่ารักเลย
อ่า
<laughs> โอเคครับก็อ่านี่ชุดสายก็เป็นยกชุดมาเลยหมื่นเก้า
เอินเอินใช่ครับ
ครับผมโอเคเออแล้วชุดขาพวกเนี้ย
เอินทั้งหมด
จำได้ไหมจำราคาได้ไหมชุดขาจับปั๊ม
ขาเนี่ยน่าจะพันกว่าบาทแต่ว่าตอนนั้นมันมารวมชุดอะครับ
อืมก็คือหมื่นหมื่นเก้าเนี่ยต้อง
หมื่นเก้าเนี่ย
ต้องได้หมดทั้งหมดเลย
ใช่
อ๋อ
ชุดล่างเนี่ยทั้งหมดเลย
โอเคครับผมทีนี้มาถึงเด่นๆเลยนี่ arm เบลลิ่งมาลายสวยมากเลย ตัวนี้ไปสับหรือส่งทำครับ
อันนี้สับมาครับ
อืม
สับกับติมมาไล่ซิ่งราชบุรีมา
อืมเท่าไหร่ครับในชุดนี้
อันนี้พันสองครับ
อืมอันนี้โฆษณาน่าดูเลยนะติมอะไรซิ่ง
อ่า
ต้องเป็นสปอนเซอร์ผมแล้วล่ะ
อ่าต้องเข้าแล้วแหละ
<laughs> เออต้องเข้าแล้วนะ
แต่ว่าอันนี้ได้ราคาพี่น้องมาครับถูกถูกกว่านั้นถูกกว่านั้น
อ๋อ อ๋อโอเคครับผม
แต่เราก็พูดถึงราคาตลาดทั่วไป
ถ้า ถ้า อ่าถ้ายังไงก็กิ้งกลางไปหาได้นะครับติมอะไรซิ่งนะ
อ่า ใช่
ครับผมตัวนี้นี่นี่นี่ตอนนี้กำลังฮิตมากเลย อันนี้เขาเรียกอะไรปิด
ปิดปิดอาร์ม
ปิด arm นะ
ใช่
ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้รู้สึกจะสี่ร้อยครับอันนี้งานนุ่ย
สี่ร้อยอ๋อเฮ้ยแต่งานงานงานเขาสวยมากเลยนะ
งานนุ่ยเลสซิ่ง
เป็นงานกึ่งมือใช่ไหมพวกนี้ไม่ใช่ไม่ใช่งานกึ่งคอมนะ
ใช่ครับ อ่า
อ่าเพราะว่าส่วนใหญ่งานกึ่งมือมันจะได้พวกงาน handmade เหมือนงานนักคมเนี่ยเออสีมันจะเก่ายากนะครับเออโอเคนี่ก็เก็บน็อตละเอียดมากเก็บแทบทุกจุดที่ผมมองเห็นเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่
โอเคมาเห็นอีกสองสามชิ้นอยู่ตรงนี้ นะครับผมอันนี้เป็นสาย
สายระบาย
ระบาย สายระบายตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้พันสี่ห้าสิบครับพร้อมฐาน
พร้อมถ่ายก็คือตัวนี้ด้วย
ใช่
อ๋อแล้วอันนี้มาด้วยกันไหมหรือว่า
ไม่ไม่อันนั้นอันนั้นอีกชุดหนึ่งครับ
คนละชุด อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้น่าจะหมดไปเกือบเกือบพันแล้วครับ
ชุดนี้นะตัวตัวเล็กๆตัวเนี้ย
ใช่เพราะว่าอันอันนี้ผมสั่งตัดสายไงความยาวความยาวสายเราสั้นยาวได้อันนี้ผมตัดสายมายาวหน่อยเพราะว่ามันกะเอาไปซุกไว้ซ่อนไว้ข้างในเลย
อืมอืมอืม อ๋อ อ๋อแล้วตัวสองสองตัวเนี้ยมันระบายได้จริงไหม คือว่าเป็นแบบหล่อๆเฉยๆ
เอ่อ ล่อๆครับ
อ๋อหล่อๆนะครับโอเค
อุด ตัวตัวตัวนี้ตัวนี้ระบายจริง
อืมตัวเล็กคือตัวเล็กระบายจริงแต่ตัวเนี้ยตัวนี้คือ
ใช่ ตัวนี้อุด ฐานเนี่ยจะจะมีรูอุดอยู่เป็นตัวอุด
อ๋อโอเคครับผม อ่าข้างในมีแอบมีแอบอยู่ อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นท่อกรองครับ
ท่อกรอง
งานไทเทแท้
เทไทเทแท้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับ งานงาน จี พี อันนี้ผมไม่แน่ใจราคานานแล้วน่าจะพันกว่าบาทแหละครับ
โอ้แสดงว่าใส่มานาน
พันกว่าบาทหรือสองพันกว่าบาทใช่มาชุดแรกๆครับ
ชุดแรกๆได้เลย อืมอืมเฮ้ยแต่สวยแต่สวยอยู่ข้างในสวยอ่าโอเคทีนี้ตัวนี้ลืมลืมถาม ต้องมีเพื่อนๆสนใจอยู่เป็นชุดแบบพื้นฐานใส่ไปก่อน
ใช่
ตัวนี้เท่าไหร่จำราคาได้ไหม
อันนี้อันนี้ผมผมซื้อยกยกคันมาเลยหมดไปหกพันกว่าบาทครับ
อ๋อก็คือน็อตที่เห็นว่า สะอาดสะอาดทั้งคันนี่คือไล่มาหมดเลย
ใช่ผมสั่งผมสั่งที่ตลาดพูนทรัพย์มายกคัน
อ๋อ อืมแล้วเราก็คือมามาใส่เองใช่ไหมครับอ๋อ
มาใส่เองใช่ครับหมดไปหกพันกว่าบาท
โอเคนะแต่สวยมันคือมันดูแล้วมันสะอาดดีนะครับอันนี้เป็นสาย
ใช่
clean clean นะโอเคครับทีนี้ อยากจะถามว่าอนาคตเนี่ย มีอัพแน่ๆไหมหมายถึงว่าอัพอะไรอ่ะ
ถ้าอะไรอัพแน่ครับแต่เครื่องไม่เอาแน่ครับ
อ๋อคือ
ผมไม่ค่อยชอบเรื่องความเร็วเท่าไหร่
อ๋อเป็นเป็นสายแบบว่าเรื่อยๆชมวิวอ๋อ
ใช่เรื่อยๆขี่ยังไงให้สาวกรี๊ดซะส่วนมาก
โอเคครับผม ไอ้ เดี๋ยวถ้าเจ้าของรถนะครับไปอัปเกรดหรือไปแต่งอะไรมาเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาลงให้เพื่อนๆดูอีกก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงได้ความบันเทิงนะความรู้แล้วก็เออเรียกว่าไงเป็นแนวทางการแต่งรถ เจ้า xmax เล็กๆน้อยๆกันไปนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณเจ้าของรถด้วยก็ขอบคุณคุณตองด้วยนะครับผมที่เอื้อเฟื้อเจ้า
ครับ
xmax คันนี้นะครับ มาให้เราชมกันนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามผลงานกันด้วย
โอเคครับก่อนเราจะจากกันไปนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันก่อนอ่ะ เครื่องเย็นเครื่องเย็นเครื่องเย็นอยู่ <laughs> โอเคครับ เอาพอเรียกน้ำย่อยพอแต่เสียงเพราะมากเลยนะ ถ้าอยากฟังแบบว่าเสียงมันดังแบบยังไงนะครับ เอาแบบละเอียดเลยให้ใส่หูฟังนะ โอเคครับสำหรับทีนี้ลากันไปแล้ว โอเค บ๊ายบาย